ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร โปรดถอยห่างออกจากเส้นขอบชานชาลาในทางที่ 1 ด้วยค่ะ รออีกสักครู่รถดีเซลรางธรรมดาที่ 407 จะนำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 1 ขอบคุณค่ะ โปรดทราบที่สถานีนครลำปาง ที่นี่สถานีนครลำปาง ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่ 1 บนรถดีเซลรางธรรมดาที่ 407 เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารปลายทางสถานีเชียงใหม่ และสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีนครลำปาง ทางสถานีขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่าน สแกน QR Code ไทยชนะ เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนออกจากสถานีด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ